สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมครับเดี๋ยวสิอัปเดตเรื่อยๆครับว่าน้ำสิมาหลายมาหน่อยปานใดสิท่วมหลายบ่ปีนี้ โอเคครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ พาเข้าสวนอีกแล้วครับมาเบิ่งบักซีดาบ่องเก่านะครับเนาะ อันนี้เป็นพันธุ์ใส่ขาวครับซุยมี่หรือว่าสายน้ำผึ้งครับนี่ ชุดที่ห่อไว้ เที่ยวที่แล้วนั่นแหละครับ ปัญหาตอนนี้คือน้ำมาหลายครับนี่สังเกตเบิ่งครับ บางต้นก็น้ำท่วมเลยครับ อ่าร่องนี้จะสูงกว่าเขานะครับน่าจะรอด เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งนะครับเนาะว่าเป็นจังไดมาอัปเดตนะครับเนาะหลังจากที่ลงคลิปที่แล้วไป โอ้ยน้ำมาหลายหลาย นี่ ต้นผลน้ำท่วมเลยครับต้นน้อยๆมัน เขามาเก็บเอาครับมันนี่ ทางใต้นี่บ่ทันบ่ทันใดครับปล่อยไปก่อน โอ้ยครับยางยากเด้อน้ำครับ ผิวประมาณนี้ครับห่อใส่ถุงอย่างเดียวครับถุงกัน ยู วี นะครับเนาะ เสียอย่างเดียวตอนนี้จะว่าน้ำมาไว้มาแห้งครับ คุณ หน่วยบ่ครับ โอ้ตัวนั้น ใบมันบังครับ อ่ามาเบิ่งฟังนี่ก็ได้ครับนี่ หลายทรงเลยครับมีทั้งกลมทั้ง ลีครับ <laughs> เป็นเหลี่ยมกับมีครับชุดนี้โอ้ แต่ว่าปีที่แล้วกลมดีดีเลยครับ เดี๋ยวผมสิพาเลาะเบิง สุยมี่หรือว่าสายน้ำผึ้งครับ ตอนนี้หน่วยเขาก็จะน่าจะหยุดก่อนครับเพราะว่า น้ำมันมาหลายครับนี่มันถ่วมรากนี่ครับ แต่ว่าดอกนี่ก็ยังออกนี่ นี่ครับ ถ้าน้ำบ่มาแซ่เขาเขาก็จะเป็นแบบ ต่อเนื่องเนาะครับเนาะ ครับ โอ้สวยสวยครับ ชุดที่แล้วเอาไปขายครับ เพิ่นเด ชิมแล้วก็ เสียงตอบรับดีเพิ่นมาสั่งต่อเนาะครับเนาะว่าโอ้บอกเด้อเพิ่นว่าจองไว้แล้วครับ ผมขายโลละสามสิบห้าบาทใส่ขาวครับ โอ้ไปฟังพุ่นครับมันอยู่ฟังพุ่นครับ ได้เข้ามา ห่อเรื่อยๆครับก็เลยได้เก็บเรื่อยๆนาะครับเนาะ ถ้าบ่เก็บเดี๋ยวเขาจะเสีย นี่ อ่าประมาณนี้ครับนี่ห่อคูครับ มีเทิงห่อคูห่อเดียว <laughs> นี่ก็ห่อคูครับโอ้ย นี่ห่อซ่าสิเป็นจังซี่ครับนี่ ก่อนที่เขาจะมาห่อแมงแบบว่ามีแมงมีอย่างมา กัดกินผิวเขาแล้วนะครับเนาะ จะประมาณนี้ครับแต่กะไม่ใช่ปัญหาครับปาดออกครับ โอ้ต้นนี้บ่มีจักหน่วยครับ เก็บไปชุดที่แล้วแล้ว อีกต้นหนึ่ง หน่วยนี้พันได้ ใส่ถุงแบบนี้ครับเนี่ยห่ออย่างเดียวตา ถ้าจำว่าผิดน่าจะเป็นพระจันทร์พระจันทร์ยิ้มครับ ถุงห่อนี่ครับนี่ นี่ครับ ถือว่าผ่านครับมันง่ายกว่าเขาใส่กระดาษนะครับเนาะมันจะหลายขั้นตอนเฮ็ดให้เสียเวลาเมื่อยครับสำหรับผม แต่ว่าผู้ผู้เฮ็ดได้อะมันจะงามครับผิวจะสวย ขายง่ายนะครับเนาะ อ๋อนี่ครับ ห่อคู ห่อคูนี่ก็ หนักเนาะครับเนาะข้อเสียคือนี่กิ่งหักเลย หักได้ครับนี่ นี่ครับ ปกติก็เอาเอาเอาหน่วยเดียวพอครับเขาจะใหญ่พร้อมแต่ว่าขันคู่ก็ ก็ได้สองหน่วยครับผม <laughs> อันนี้ก็คู่นี่ คนห่อก็อยากมักโลภจักหน่อย นี่ดอกครับ นี่ มันจะเป็นหลายๆชุดครับแต่ว่าพอดีช่วงนี้โอ้ยน้ำมามึง หมด มดก็ขึ้นครับขึ้นต้นนะครับเนาะ เดี๋ยวไปอีกต้นต่อไปครับ อิชโอ้ โอ้นี่ก็ติด แดงอยุธยาเบอร์สามครับเอามาเสียบไว้ นี่เสียบใส่กันครับนี่ห้อยต่อ ติดสมบูรณ์แล้วผมก็ได้ ห่อไว้สองหน่วยครับ โอ้พันใดครับ นี่เพียครับเพียหมดนี่เป็นผ้าเพียมา เห็นป่ะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมาเลือกเบิ่งครับแต่ว่าคันคันตัวใดเขาใดเขาสีขาวทะลุถุงออกมาเลยครับนี่จังสิ ลองนี้ก็ จากต้นแล้วครับ โอ้ตกคลองตกคลองอู้น้ำลึกน้ำลึกครับน้ำลึก บ่ได้บ่ได้ครับน้ำลึก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบต้นครับจากผลมาพี่นะครับเนาะ โอ้นะจาก ถ่ายพุ่นนะ ส่วน อันนี้เป็น ใส่แดงครับ หงจ้วนหงจ้วนซื้อครับนี่ เดี๋ยวมันจะเก็บออกไปเลยครับเพราะว่า อ่าน้ำมันถ่วมมันเข้ามายากครับ ที่กิ่งต้องเลาะอีกจักหน่อยครับนี่ เขาจะได้หวานดีนะครับเนาะแต่ว่า น่าจะอีกหลายมือจะได้เข้ามาครับ <laughs> เดี๋ยวทำการเก็บเลย นี่หน่วยครับ รุ่นนี้ก็สองหน่วยโลผลละครับ ถ้ารุ่นนี้สามสี่หน่วยครับนี่ ดกครับพันธุ์นี่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือผมเบานะครับน้ำมาหลายๆ สังเกตเบิ่งหอปูนะ บ่จำเป็นต้องเด็ดยอดบ่จำเป็นต้องเฮ็ดหยังครับนี่ติดของเขาเองพันธุ์นี่ สำหรับพันธุ์สำหรับพันธุ์โอ้ย มันเมื่อยก็เลยบอกเขานึกว่าบ่ถ่องครับ <laughs> ฟังยากจักหน่อยเด้อครับเด้อ เห็นไหมครับหน่วยเขาจะมีหลายรุ่นนี่ประมาณนี้ อันนี้รุ่นนี้ นี่ดอกกำลัง บานชิดแล้ว นี่อีกรุ่นหนึ่ง นี่กำลังจูมอย่างสี่ประมาณนี้ครับพันธุ์นี่ ถ้ามีสถานที่ดีๆนี่ผมมาได้ห่อเบิดปีพุ่นละ มาเบิ่งหน่วยนี่ครับ สุกจัดแล้ว ผลงานของถุงกระดาษได้ครับนี่บ่แม่นถุงกระดาษโอ้ยผมบอกผิดอีกแล้ว ถุงกัน ยู วี ถุงแบบนี้ บอกผิด ได้สีผิวประมาณนี้เลยครับใส่ได้บ่ครับ สำหรับผมผมให้โอ้ผ่านพุ่นแล้ว มันนี่สุกเกินเลยครับนี่ ฝั่งหนึ่งจากเสียแล้วใส่ละ โอ้มันสิหลุดครับนี่นี่เห็นไหมครับ สุกเกิน นี่ต้องกินเองแล้วนี่ ติดดอกครับพันนี่อีหลีครับบ่ผิดหวัง ช่วงผมได้พันมาที่แรกอะราคาสูงแต่ว่าปัจจุบันนี้ราคามันลงครับ สามารถเอามาซื้อได้เอ้ย ซื้อมาปลูกได้ครับ หมายถึงว่าราคามันบ่สูงแล้ว กิ่งหนึ่งก็สองร้อยก็มีครับสองร้อยห้าสิบจังซี่ ช่วงพันมาแรกๆอะโอ้ สองพันครับ ต้องจองยังสิได้ ผมกับบ้าไปซื้อน้ำมาน้ำเพิ่นคือกัน ที่จริง ช่วงที่ต้นพันธุ์แพงๆเนี่ยต้องเป็นพวกนักเฮ็ดพันธุ์นะครับเนาะเพิ่นซื้อกัน แต่ว่า คันผมเนี่ยคันมากผมเอาโลด เป็นคนแบบอยากลองครับ ซื้อมาก็บ่ได้ขายพันธุ์จักเทื่อ <laughs> ปลูกก็พอได้กินครับ ก็ได้ขายไปนะครับเนาะนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าดกจริงครับพันธุ์นี่บ่ผิดหวังครับนี่ มึงดอก โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการเก็บ ทำการเก็บแล้วก็สิ ไล่ห่อซุ้มที่มีหน่วยหน่อยอยู่หลายหน่วยอยู่ครับจังหลังจากที่ย่างเบิ้งนะครับเนาะ พอดี เก็บไปน้ำไทยไปน้ำบ่ได้ครับผมมาผู้เดียวมือเดียวนะครับเนาะมันต้องใส่กรรไกรตัดครับ นี่กรรไกรแบบนี้ กรรไกรแบบนี้ใส่ดีครับใส่จนเก่าแล้ว <laughs> ใส่กรรไกรตัดนะครับเนาะ นี่ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมครับเดี๋ยวสิอัปเดตเรื่อยๆครับว่าน้ำสิมาหลายมาหน่อยปานใดสิท่วมหลายบ่ปีนี้ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ